เรามาทำเราจะมาบันทึกรายการของวันที่ สาม มกรานะคะ ซื้อสินค้าจากบริษัทโซน่าจำกัดนะคะ เข้าที่ระบบซื้อและสั่งซื้อสินค้า Workflow เลือกที่ invoice สินค้า เลือก หนึ่งจุดหนึ่ง ซื้อสด กดโอเคค่ะ กด เอฟ สาม เพิ่มค่ะ เลขที่ยังไม่ต้องใส่ เลขที่อ้างอิงยังไม่ต้องใส่นะคะ เปลี่ยนวันที่เอกสารค่ะ เป็นวันที่ ศูนย์สามศูนย์หนึ่งห้าแปด ส่วนผู้ขายรหัสให้ใส่จุด enter นะคะ ให้เลือกที่ เอส สอง บริษัทโซน่าจำกัด เราก็กดแท็บลงมานะคะ มาที่ตัว T ให้ใส่หนึ่งนะคะ รหัสให้ใส่จุด enter เลือกที่คอมพิวเตอร์ค่ะ จำนวนเครื่องสองเครื่องนะคะ กดโอเคค่ะ ราคาต่อหน่วยซื้อให้ใส่ให้เปลี่ยนจาก หนึ่งหมื่นห้าพัน เป็น หนึ่งหมื่นสี่พัน นะคะ รายการที่สองก็ใส่หนึ่งตัว T ใส่หนึ่งกัน ส่วนรหัสก็กดจุด enter ให้เลือกที่ hard disk นะคะ เพราะมีสองรายการ จำนวนนะคะ จำนวนหนึ่งเครื่อง กดโอเคค่ะ ราคาต่อหน่วยซื้อ เปลี่ยนจาก สองพัน เป็น สองพันห้าร้อย นะคะ กดโอเคค่ะ แล้วก็เรามีรายการชำระชำระเป็นเช็คนะคะของธนชาต ให้กดที่รายการชำระเงินมัดจำค่ะ กดจุดนะคะ ให้ใส่ประเภทของธนาคารให้ใส่ ซี ดับเบิลยู กด Enter ค่ะ เลขที่เช็คเอกสาร ให้ใส่ เจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ศูนย์ กด Enter ค่ะ วันที่เปลี่ยนแต่วันที่เช็คเอกสารบัตรเครดิตนะคะ ดี ยู อี ค่ะ เป็นวันที่ ยี่สิบแปด ศูนย์ หนึ่ง ห้าแปด นะคะ แล้วก็มาที่สมุดเงินฝาก สมุดบัญชีเงินฝากค่ะ กดจุด Enter นะคะ เลือกที่ ศูนย์ศูนย์หนึ่ง บัญชีออมทรัพย์ค่ะ เสร็จแล้วยอดมันจะขึ้น สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ เสร็จแล้วก็กด เอฟ สิบ Save นะคะ แล้วก็กด เอฟ สิบ บันทึกค่ะ เราจะได้ยอดด้าน เดบิตซื้อสดเป็น สามหมื่นห้าร้อย บาทนะคะ ภาษีซื้อ สองหมื่นหนึ่ง เอ้ย โทษค่ะ สองพันหนึ่งร้อยสามสิบห้า ค่ะ ส่วนฝั่งเครดิตก็เป็นเช็คจ่าย รอนำเงินเข้าบัญชี สามหมื่นสองพันหกร้อยสามสิบห้า บาทค่ะ กด เอฟ สิบ บันทึกนะคะ เราไม่พิมพ์เรากด No ค่ะ